คุณหมอคะ เมื่อคืนเพื่อนอีกแล้วค่ะ เพื่อนบอกว่าทำไมนอนนอนอยู่แล้วเปียกก็ไม่รู้ค่ะ
หืมฉี่แล้ว
ฝั นฝันฝันอะโอเคฝันเปียกค่ะ
อ๋อฝันเปียก
เกิดขึ้นกับผู้หญิงได้ไหมคะคุณหมอ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะจริงๆเนี่ยฝันเปียกเนี่ยต้องนิยามอย่างนี้ก่อนเรานิยามคำว่าฝันเปียกว่ายังไง
อืม อาจจะหลับแล้วนึกถึงเวลามีเซ็กกับใครอยู่หรือเปล่าคะ
ฝันเปียกเนี่ยหลักๆเลยคือเกิดในผู้ชายเป็นหลักครับอสุจิเนี่ยไหลออกมาในระหว่างที่นอนหลับอยู่นั่นเองนะครับอาจจะคิดถึงเรื่องของเซ็กส์มีอารมณ์เรื่องเซ็กส์เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยทำให้ถึงจุดสุดยอดแล้วก็อสุจิหลั่งออกมานะครับ
อ่า อืม
หรือมีการถูไถกับหมอนข้างหรือถูไถกับอุปกรณ์อะไรก็ได้ครับบนเตียงนะฮะแล้วทำให้มีการหลั่งอสุจิออกมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ แล้วรู้ตัวไหมคะ
หรือ อาจจะไม่รู้ตัวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ถูไถกับอะไรเลยก็ได้ไม่ได้นอนคว่ำไม่ได้โดนหมอนข้างไม่ได้แบบฝันว่ามีเซ็กแต่อยู่ๆแล้วอสุจิไหลออกมาเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าฝันเปียกเหมือนกันเพราะฉะนั้นนิยามของคำว่าฝันเปียกในผู้ชายเนี่ยก็คือการที่อสุจิมันหลั่งออกมาอาจจะเพื่อระบายความรู้สึกทางเพศหรือว่าอาจจะระบายปริมาณของอสุจิคือจากการที่เก็บสะสมมาตั้งนานเนี่ยก็ระบายออกไปบ้างเพื่อรอรับอสุจิอันใหม่อันนี้ก็เรียกว่าฝันเปียกนะครับ
อืม เออ อืม อ๋อ อ่า อ่า ค่ะ อืมไม่ใช่ว่าเขามีความรู้สึกที่หมกมุ่นใช่ไหมคะ
อ๋อไม่เกี่ยวกันครับไม่เกี่ยวกันบางคนเนี่ยไม่ฝันเลยไม่ฝันเรื่องเซ็กส์ไม่หมกมุ่นไม่อะไรอย่างนี้เลยนะครับก็มีโอกาสที่จะฝันเปียกได้เหมือนกันนะครับฝันเปียกเนี่ยเขาก็มีข้อมูลว่ามันเป็นการระบายความรู้สึกในเรื่องของความเครียดบางอย่างออกมาผ่านตรงนี้นะครับถ้าในผู้หญิงเนี่ยกรณีที่เขานอนอยู่แล้วมีการถูไถของคลิตอริสหรืออวัยวะเพศเนี่ยเกิดการกระตุ้นมีน้ำหล่อลื่นออกมาเนี่ยบางคนก็อาจจะเรียกว่าฝันเปียกได้ฮะแต่ว่าเราไม่นิยามว่าเป็นฝันเปียกเพราะว่ามันเป็นกลไกการตอบสนองปกติของผู้หญิงที่โดนกระตุ้นแล้วก็มีน้ำหล่อลื่นออกมาแค่นั้นเอง
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ อ่า อืม จริงๆแล้วมักจะเกิดในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงค่ะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยในเรื่องเพศสัมพันธ์หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ภายใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าถามคำถามเข้ามาทาง inbox นะครับแล้วหมอก็จะเลือกคำถามไปตอบในคลิปถัดๆไปครับผม